อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมโอ๋รวยมหาเศรษฐีนะครับ ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันเป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ วันนี้เรานำแหวนทองคำนะครับ รุ่นเงินไหลมาเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแหวนทองคำรุ่นนี้จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ โดยมีสองขนาดคือแหวนหญิงและแหวนชายแหวนชายสร้าง สามสิบเก้า วง และแหวนหญิงก็สร้าง สามสิบเก้า วงด้วยกันนะครับ แหวนรุ่นนี้ถือว่าเป็นแหวนรุ่นสุดท้ายที่ท่านหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับ ความพิเศษคือแหวนรุ่นนี้จะลงยาด้วยนะครับ แหวนทองคำนะอันนี้เป็นแหวนชายนะครับ ด้านข้างจะเป็นนางกวักนะครับ อีกด้านก็จะเป็นไก่ชนนะครับ ไก่ชนเขาเรียกไก่ชนชนะจนนะครับ มีการตอกโค้ดด้านข้าง แล้วก็ตอกเลข number นะครับ อันนี้เบอร์ สามสิบสี่ นะครับ เป็นแหวนใหม่สภาพป้ายแดงนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ ด้านล่างจะมียันนะครับ มียันไว้เรียบร้อยนะครับ แหวนสภาพป้ายแดงน่าจะเหลือไม่กี่วงแล้วนะครับ ที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ เพราะว่าอันนี้สร้างเพียงแค่ สามสิบเก้า วงนะครับ อันนี้ไซส์ หกสิบสี่ นะครับ เนี่ยให้ดูความสวยนะครับ สวยมากครับแหวนรุ่นนี้บอกเลย เป็นมงคลนะครับ เมตตาค้าขายดีมาก เพราะว่ามีนางกวักนะครับ เรียกลูกค้าเข้าร้าน อ่านะครับ ปี สองห้าหกศูนย์ อันนี้หลวงพ่อรวยไปปลุกเสกถึงสองวาระนะครับ อ่า ปลุกเสกที่วัดตะโกหนึ่งวาระ แล้วก็ไปปลุกเสกที่วัดเชิงเขาหนึ่งวาระ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ที่หลวงพ่อรวยท่านทันปลุกเสกนะครับ สำหรับวัตถุมงคลนะครับ ในเงินไหลมาเนี่ยจะได้รับความนิยมแทบจะทุกรายการนะครับ อ่า อันนี้เป็นแหวนหญิงนะครับ ไซส์เล็กนะครับ ด้านข้างก็เป็นนางกวักนะครับ แล้วก็ไก่ชนเหมือนกัน ก็คือเป็นเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าหน้าแหวนจะขนาดเล็กกว่านะครับ อันนี้เบอร์ ยี่สิบเก้า นะครับ ไซส์อันนี้แต่พิเศษอันนี้จะได้ไซส์ใหญ่หน่อยเป็นไซส์ ห้าสิบแปด นะครับ อ่า ด้านในก็จะเนี่ยมียันแล้วก็เขียนคำว่าโค้ดเงินไหลมานะ อีกคำหนึ่งก็คือ เจดีย์ปราสาททิโก เจดีย์ปราสาททิโกก็คืออ่าไม่ใช่พระมหาธาตุเจดีย์ที่อยู่วัดตะโกนะครับ อันนี้หมายถึงเจดีย์ที่อยู่วัดเชิงเขา วัดพระธาตุเชิงเขา ซึ่งมี อ่า ตอนนี้ก็เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ มีคนเข้าไปเที่ยวงานประจำปีตลอดนะครับ เพราะว่าวัดทำได้สวยงามมาก นี่เป็นลงยานะครับ จัดสร้างสอง มีสองขนาดนะครับ ไซส์เท่ากัน ซึ่งวัตถุมงคลของรุ่นเงินไหลมาเนี่ยได้รับความนิยมกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหวน เหรียญ เหรียญ เหรียญก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นเหรียญเสมาทองคำแล้วก็เม็ดกระดุมทองคำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นที่นิยมแล้วก็ราคาสูงก่อนเพื่อนก็คือไก่ทองคำนะครับ อ่า ไก่เนี่ยจะมีสร้างทั้งหมดอยู่ ทองคำก็สร้าง สามสิบเก้า ตัวทั้งเหมือนกันนะครับ นี่ไก่ทองคำใครมีใครอยากขายแบ่งปันก็ทักมาได้นะครับ ผมก็ยังอยากได้อยู่เพราะว่าผมขายไปหมดแล้ว อันนี้ก็เอามาแบ่งปันกันชมนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาสอบถามราคากันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ